เป็นครั้งแรกของเด็กๆค่ะ ที่ได้ขึ้นไปบนสวนยางพาราอีกสวนหนึ่งของพ่อเฒ่าและแม่เฒ่า ถึงขนาดจับมือนะคะ ชื่นชมในความสามารถของการขับรถ
เดี๋ยวตาผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ แต่ว่าถ้าเจอช้างนี่คนละทางนะ
รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงสวนค่ะ ต้องเป็นรถจักรยานยนต์หรือเดินเท้าเข้าไป ด้านสวนมะนาวเป็นสวนของน้า mc แหวนค่ะ ของน้าแม็ก
เข้าพักที่รีสอร์ทก่อน
ถึงแล้วค่ะ สวนยางพาราของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เป็นครั้งแรกที่เด็กๆมีโอกาสได้มาเที่ยวสวนนี้ค่ะ
วันนี้ขอเสนอเรื่องต้นกล้ากับหมาคู่ใจ มีได้มะนาวติดมือมาสองลูก
พ่อเฒ่าปีนต้นไม้เพื่อที่จะเก็บสตอให้กับพวกเราค่ะ ด้านพวกเราก็รอเก็บใต้โคนต้น มาเจอพืชชนิดนี้พร้าวนกคุ้มค่ะ กินเข้าไปแล้วดื่มน้ำตามมันจะหวานชุ่มฉ่ำ
คืออะไรกินดู
และนี่คือสตอที่ได้ค่ะ จะกินสดๆ กับน้ำพริกก็อร่อย ทำอาหารก็ได้หลายแบบ พ่อของแม่แหวนเนี่ยอายุ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังแข็งแรงค่ะ ขึ้นลงต้นไม้ยังเก่งมากเลย ได้สตอเรียบร้อยก็หยุดเก็บมะนาวเล็กน้อยของตาแม็ก
ลูกใหญ่
เวลาเพราะต้องขับช้าๆนะ อย่าเร็วเกิน ได้ได้ได้กลับบ้านกันครับเพื่อนๆเฮ้ย อ้าวจ้ะ มันจะน่าว่า จะมีเสียงอะไรร้อง
ก็ว่าไอ้รูป
ใจจะไม่เล่นนี่เราเก็บตัวอุ้ยอุ้ยโอ้ยแม่
การเสี่ยงมันก็คุ้มอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยเสาไฟเลย โอ้โห ภูเขา
แอบดูสีหน้าเด็กๆรู้เลยค่ะว่าพวกเขาสนุกเพราะว่าไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นไปในสวนในป่าแบบนี้